เขาอยากกินของแปลกๆไง
ถ้าไม่มีก็เอา
แต่ของสงวนแห่งชาติอะไรมันก็ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่มีก็เอาเอาแม่พันธุ์เนาะ
อืม
จะไม่ทันเราก็ไป เราไปเอาอะไรไปแทนดีเนาะ
กินให้อิ่มๆเด้ออย่าเกรงใจเด้อ
ว้ายจะขอใส่ห่อกลับไปกินพุ่นละนี่ต้มเห็ดนี่
เฮ้ยว่าซั่น
มันเป็นกระดูกไม่ต้องกินหรอก
จกจกกินอย่าต้มเห็ดด้วยนี่
คนอีหยังยังน่าฮักคือเก่า
อืม
เฮ้ย น่าฮักคือเก่า แต่เวลาเพิ่นไล่
อ๋อ งั้นขอถ่ายคลิปก่อนหน่อยนะเขาถ่ายกันหมดแล้วเนี่ย
อืม
แต่เพิ่นไล่
อืม
จะได้จะได้บอกมาถึงแล้ว
นะยายก็เข้าไปเบิ่งเด้อ
เอาเอาเลยพี่เอาเลยเอาเต็มที่เลย
ไม่บ่ได้อนุญาตได้เขาเป็นตำรวจ
อืม
คุยกับทนายสมเกียรติเสร็จมีพูดถึง
พอแห้งแล้วย่านให้หยัง
ท่านมาไกลด้วย
อ่าฮะ
ท่านสมเกียรติบอกว่า ขับรถกลับมาบอกพี่ ลบก่อนนะที่พูดถึงพี่มาไกลอ่ะ เดี๋ยวให้เขามาแล้วขออนุญาตเขาก่อนผมก็เลยต้องลบออกใส่เพลงลุงพลไป
จะไปขอทำไมอ่ะ
ไปลบทำไม
เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิด
พูด พูดพูด
ไม่ได้พูดไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกันท่านหน่อยเดี๋ยวผม
อืม
ไม่คือคืออย่างนี้มันมันมีกระแสไปพาดพิงพี่สมเกียรติจนแกจนแกหลอนไปแล้วตอนเนี้ย
ว้าวผักกะเทะ
แกหลอนเลยนะแกแกไม่สบายใจเลยผมก็เป็นห่วงแกอยู่
อืมบอก
แต่จริงๆเราไม่มีอะไรกันไม่ไม่เคยได้เอ่อไปลบหลู่ดูหมิ่นอะไรท่าน แต่ว่ากระแสที่มันออกไปมันมัน
อืม
มันไปในให้ท่านมองดูไม่ดูท่านไม่ดีอ่ะ
เออ
ประมาณนั้นนะ
ผมที่ผมที่ผมกินแต่กลับเพราะว่าตอนเย็นผมไม่กินข้าวนะครับขอโทษนะครับ
โอ้ยบ่กินก็บ่เป็นหยังดอกเบิ่งแล้วอุดมสมบูรณ์ปานนั้น
บอกน้ำตาล น้ำตาลมันขึ้น
เสือเสือ
ฮะ
น้ำตาลมันขึ้น
เสือ เขาเป็นเสือ
น้ำตาลขึ้น
ครับ
เสือกินกับ
เจกินกัน
หนูก็ไม่กินข้าวไม่ค่อยกิน
บ่
ข้าวกินไม่ค่อยได้
จะกินจะกินเช้า หนักเช้ากลางวันหนักเออกลางวันหน่อยนึง
เอาเลยหนูกินเลย
กินรถข้าวเหนียวนะ
อย่าลืมนะว่าที่นี่ไม่มีเซเว่นนะรอบดึกจบเลยนะเนี่ย
คู่เด็ก
หิวหิวรอบดึกมาเรียกเลย
คู่เด็กเพิ่นว่า
อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
คู่ลูกน้องเพิ่นว่า
มีใครชิมยังอร่อยเด้อ
มามาถึงกันแล้ว
ถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะครับ
กินข้าวอยู่ที่ที่เนี่ยบ้านแม่ออฟนะ
นะครับบ้านแม่ออฟก็คือ บ้านแม่ออฟ
มันไม่เอาก็คือว่าไม่เอา
ทำไม บ้านแม่ออฟมันคือบ้านแม่ออฟ แต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าบ้านไม่มีเสียงเลยมีแต่เสียงแม่จำลองนะตอนนี้นะ
พี่อนุวัฒน์ หันหันตูดใส่กล้องหนูแล้วน่ะ
แม่แม่นมีแต่
ไหนอ่ะ
กล้องหนูอยู่ข้างหลัง
เสียงแม่จำลอง
โอ้โหเต็ม
หนู
แล้วย่าหนิงไม่มาน่ะ
เลยผมไม่รู้
อ้าวโอเจ๊เจ๊แอบไลฟ์สดเหรอ
เดี๋ยวเอฟ ซีบอกโอ้โห
ย่าหนิงนะมาหรือยังโทรเอานะแม่
ผมนึกว่าตั้งกล้องไว้ทำไม
โทรแกบอกให้โทรบอกไง
เอาก็บอกโทรไปนะ
เอ๊ะไอ้นี่มันชื่ออะไรอ่ะ
มันดึกแล้วพรุ่งนี้ก็ได้วัน
คอยบ่ได้มี
ไม่รู้
พรุ่งนี้ก็เจอกันไม่ต้องมาหรอกมันมืดแล้ว
เอาเหรอ
สงสารเพื่อน
โอ้ย
อ่านให้ด้วย
เพิ่นมืออาบน้ำแต่งตัวสวยนั่นน่ะ
คุยหน่อย
เออมันมืดมันค่ำแล้วเนาะ
มันแหงนขึ้นราคาไปหรือเปล่า
โอ้ฮัลโหลถ้าย่าหนิงไลฟ์สดก็รับทราบเด้อบอกว่ามันดึกแล้วเอ่อเกรงใจเพิ่นว่ะ
ไม่กินเหรอ
อืม
แล้วพี่จะกินอะไรอ่ะพี่ กระดูกเหรอ
สองทุ่มแล้วเนาะ
อ๋อกินกระดูกกุ้งไม่กิน
อันนี้หนูไหวหนูไหว
หนูไหวเหรอ
อ๋อนี่เหรอหวาน
อืม
ถ้ารุ่นนี้ไม่ต้องกลัวว่ากระดูกจะปัก
ปานกินแล้วว่ามากินไหมคะ
กินให้อิ่มเด้อทนายแคทนะ
โอ้จกข้าวเหนียวแบ่งกัน
โอ้ ยเจ้านี่ก็ได้
แบ่งให้หมดแล้ว
คืออย่างนี้
คอยก็ว่าเจ้าเป็นเป็นคนตัวใหญ่เนาะ
ทนายสมเกียรติก็พูดถึงน้องที่
มันมาแล้วค่อยอุ้มก็ได้
อ่าคนไทยที่ที่โฟนอิน
อ่า
เมื่อคืนผมเอาเสียงไปไปให้ฟังดู
ไอ้ปานยังตัวใหญ่กว่าเขานะนะ
อ่า
เออก็เลยบอก
ตาแล้วก็ลึงเลยเนาะ
เขาพูดถึงนิดนึงว่าถ้าเป็นเขา
อืม
เคยเห็นแต่ในรูป
เขาจะไม่พูด
ใน
<laughs> ก็เลยเขาก็เลยนั่นก็เลยบอกให้ผมลบก่อน
อืมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
พี่ลึกคือ
อืม
อยู่ที่นู่นเจ้าได้กินข้าวอยู่บอกขอขอถามตรงๆว่ะ
ใครทนายแคทเหรอ
กินเยอะเนี่ยค่ะ
อืม
กินเยอะเนี่ยค่ะ ใครจะมาสันใหญ่เหมือนเรา
บอก พี่ลึก
ตื่นตื่นก็กิน จอดทุกปั๊ม
เอาอยู่แล้วมันจานขึ้นเหมือนกันนะ
แม่นบ่
เขาเอวบางร่างเล็กเนาะคน
ไหม
อื
กรุงเทพ
ม
คือ คือจริงๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ทำกันได้
ขอบคุณมากสำหรับข้าวมื้อนี้
หุ่นแบบนี้
กินเยอะๆนะคะ
เออ
พี่อ้วน Channel หรือเปล่า
ใช่ครับ
มันจะ
ใช่แมน
มันจะกรุบกรุบดีเนาะ
ปิดเลย
มันจะกรุบกรุบดีเนาะ
เห็ด
ใช่มัน
อืมเห็ดมันสด
จะไปเก็บเห็ดไหม
เก็บเห็ดไหมเหรอ
ให้ย่าหนิงพาไป
ไม่เอา
โอ้โห
ไอ้ยา
เอา
เอาไหมคนคนคนละสับ
ทำไมถึงไม่เอาเจ้าจะได้ลดหุ่นเด้ ฮะ
วัวหลงป่า
ตกลงเอายังไงก็ได้คุณอิสระ
เขาผอมเพรียวขนาดนี้จะให้ลดลดอีกทำไม
ว่าสัน
หุ่นกำลังดีเลย
หุ่นกำลังดีค่ะ
เดี๋ยวกลัวต้องมาช่วย หาคนหลงป่าใช่ไหม
โอ้ก็ดีสิ
ไม่ใช่ เอาใครมาหามผมลงไหม
อ่า ตกลงอีตานั่นก็ยัง
เกี่ยวเกี่ยวข้าวผมจะมาอีกไหมเนี่ย มาไหม เดี๋ยวจะไปนอน
มาถ้าเจ้าพามาว่าแม่
โอ้ยหน้าหนาวด้วยเกี่ยวข้าว
ผมจะไปนอนเถียงนา
เสียงนามคุณแม่นี่ก็มีสองเสียง
นี่เถียงไปไปนอนคอกงัวไม่ออฟ ตื่นมาเกี่ยวข้าวเลยเลย
เอ
นอนเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปเถียงเขาหรอก
คือคือ หน้าเนี้ยมันจะไม่
นะ
เฉยๆก็ได้
สวยงามเหมือน
เฮ้ยวิวหลักล้านนะคุณ
เหมือนเดือนธันวา
ใช
ตื่นมาเห็น
เดื
่
ภูเขาเลยนะ
อนธันวาน่ามาเที่ยวมาก
เห็นหมอกด้วยแล้วทะเลหมอกแล้ว
เห็นหมอกด้วย แล้วไปนอนกลาง
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องมาอีกแล้ววันออก
กลางเต็นท์นอน
เอา
พรรษาเดี๋ยวเราก็ต้องมาอีก
แม่นผู้ใดอันนั้นน่ะ
ลุงจิมมายัง
ใครนะ
ลูกเขยลุงจิม
อ๋อ
อ๋อ
หืม
อันนี้ใช่ไหม
โอ้สงสัยอันคนกรุงเทพเบื่อข้าวเจ้าว่ากินข้าวเหนียวเอ้ยฟาน
นานๆครั้งจะได้กินนะข้าวเหนียวก็ต้องไปร้านอาหารถึงจะได้กินนะคะ
นี่ ใช่ใช่ ต้มเห็ดหมดนอกนั้นเหลือไว้นะไม่เอานะ
<laughs> เอาอีกไหมแกงเห็ดน่ะ
พอแล้วจ้ะ
พอแล้ว
พอแล้ว
กินให้อิ่มเด้ออย่าเกรงใจเด้อ อุตส่าห์มาทำ
ผมเนี่ยคนขี้เกรงใจนะผมเนี่ย
แหมอุตส่าห์ทำกับข้าวฮ้อนหรือบ่ฮ้อนฮ้อนหรือบ่ฮ้อนต้องเอาฮ้อนได อ๋อ
ทำยังกัน
ถ้าเย็นมานี่ก็เอาไปข้างอีกเด้อ
เออดียิ่งกว่าร้านอาหารอีกนะเนี่ย
ไม่ เรา เราไปหยุดอยู่แถวแถวสระบุรีนานไปหน่อย กว่า
ออกมากี่โมงอ่ะ
แปดโมงจากบางกะปิ แต่ครึ่งวันน่ะมันอยู่ที่สระบุรีไงจะเที่ยงแล้วอยู่
แวะกินข้าว
มีแม่นบ่ลูกนะไปแอบ
สระบุรี
ผมออกมาหกโมง
เบิ่งอีหยังอยู่นะหั่นนะ
ผมถึงนี่บ่ายสอง
บอครับไปจอดเล่นคุยกินกาแฟนั่งคุยกันเซ้ยลืม
ครับ อันนี้ใครนะครับ
มาไกลเนี่ยครับคนนี้เขามาไกล
เป็นเมฆสตอรี่ครับ เป็นลูกเขยลุงจิมมี่
ลูกเคยลุงจิมมี่
อ่า
โอ้สตอรี่
เรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงค่ะ
เมฆเมฆ
เมฆ
โอ้นะลูกชาย
โอ้ลูกชาย
อ๋อ
นี่เมฆนี่คือลูกเขย
อ๋อ
โอ้ลูกชาย
ส่วนมากไม่
น้องเมฆสตอรี่นะ
ถ้าถ้า
ครับ
กดให้ประจำ
ถ้าใหม่ๆไม่ค่อยรู้จักอะรู้จักแต่เก่าๆโบราณโบราณอะ
เอ้า ก็เห็นเห็นเห็นโปรโมทอยู่ตั้งนาน
เหรอ
เท่าเท่าไหร่แล้ว sub ตอนนี้เมฆ
สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นบาทอืม
ก็เพิ่งเพิ่งกลับมาทำครับ ช่องนี้ก็ทำตั้งแต่
แล้วพี่โอไปไหนตอนเนี้ย
พี่โอไปอยู่บ้านครับน่าจะไปกับลุงครับ
ไปกับลุงโอเคโอเคโอเคสู้สู้เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โตขึ้นแบบช่องพ่อ
ครับ ค่อยไปค่อยไปครับ
<laughs> ครับผมดีมากดีมาก
หุ่นคือเจ้า หุ่นคือเจ้า
หุ่นดีพวกนี้หุ่นดีครับหุ่นดีทั้งนั้นแหละ
ก็ได้อะไรกินข้าวนะครับเยอะแยะเลยนะครับ
วันนี้กินกินข้าวเย็นเยอะที่สุดในรอบเป็นเดือนมาแล้วเนี่ย
เมนวะ
เอาอีหลีนะครับคุณแม่ดูดิเดี๋ยวนะผม
เป็นกินข้าวเหนียวเยอะมาก
จกข้าวเหนียวเป็นแหว่งไปขนาดนี้นะ
ปกติกินน้อยใช่ไหมครับ
โอ๊ะอันนี้บ่
ปกติก็กินเยอะค่ะ
ป้าเดี๋ยวมันก็ว่าหลายแล้วเด้มือแรงคนเมืองเขาบอกกินกันปานนี้เด้อ <laughs> อันนี้จ้วงเอาจ้วงเอาเนาะ
มีแต่หุ่นอาเซียเด้อ
อืม
อ้วนไหมบอกดิ
หุ่นอาเซีย
อ้วน
ไม่เอาพูดไม่เพราะอ้วนนะ
ครับไว้พี่ขอนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
เอาตรงนั้นที่สละเอาซดไปหมดแล้ว
เนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนอ้วนต้องแบบนี้นะ
อร่อย
เอออ้วน
ฮะ
เห็ดสดๆนะ
ไม่จะลองอ้วนต้องแบบนี้นะ
ใช่
เออใช่
ถ้า
กำลัง
ใช่
อย่างนี้ถ้า
ดีเลยนี่หุ่นดี
ข
อย่างนี้
เห็นไหมนี่
แมวท้องด้วยคุณน่ะ
ดูดิดูดิ
คือมันได้กลิ่นได้
อันนี้หุ่นดีนะครับ
หุ่นดีเลยครับ
รสชาติของความเป็นเห็ดธรรมชาติจริงๆ
รู้ไหมเนี่ย
โหใครตักข้าวนี่เขาไม่กินถึงขนาดนี้
หมดไปเป็นล้านกว่าจะทำได้ขนาดนี้
กว่าจะได้ขนาดนี้นะ
เออ
<laughs>
ตักข้าวพูน
เห็นไหมอยู่บนรถแค่บอกว่า
เอ้าเจ้าเจ้าบ้านไงใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้ไงจัดตักเต็มที่ไง
ยังเขา
พอแล้ว
โอ้คิดถึงพี่มานา
อ๋อยังอยู่
พอแล้วค่ะแม่
แกงไก่
บอกว่าให้รอได้รอเจอเจอกันที่นี้ก่อนค่อยกลับโอ้ไม่ได้ไม่ได้
แกงอันนั้นกับพริกพอแล้วแม่
ก็มีแกงเห็ด
ต้องต้องกลับพอดีเลยมีนัด
ยังบ่แพ้
มานาตอรี่
อืม
แกงเห็ดต้มยำนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะกิน
แกงหวาย
อ่ะไม่อยู่นี่เหรอ
ยำ
โอ้โหหลายอย่าง
หืม
เพิ่งไปบ้านเขาไปบ้าน
ไปไหน
นี้แม่แม่แม่โทร
ลงไปปทุม
เอาเหรอ
ตามนะครับว่ามากินข้าวลูกมา
กลับวันไหนก็ไม่รู้
ผมก็รีบมาแล้ว
คนอีหยังน้อยกว่าดู
อืม ยังไม่มีกำหนด
เหรอ
อืมถ้าวีซ่าบอกขอไปอยู่กับครอบครัวสักพัก
ดีกันแล้วลงไป
กินเยอะมาก
แต่คิดว่าสักพักของแกไม่น่าเกินสิ้นเดือนหรอก เดี๋ยวก็คิดถึงกกอกก็รีบ
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว
น่าจะดึกครับ
กลับมาอีก
เห็นเข้ามาเม้มทุกวันทุกวัน
กินก๋วยเตี๋ยว
เขาก็ว่าอุทนายแคบสงสัยอ้วนแน่นอนเขาว่า
กับข้าว
โอ้
อันนี้แม่ทำ
ยดูก็รู้ตัวนิด
เพราะว่าเห็นหน้าเพิ่น
โอ้
หน้านิดเดียวดู
อ๋
แม่ทำนี่สุดยอด
ในช่อง
อพี่ลึกกือกือ
แล้วก็
ฟังเสียงก็รู้แล้ว
แม่ แม่ออฟทำ
เอาละ
ครับแม่ออฟ
เสียง
โอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวกับเสียงเด้อ
เสียงมันนกกระจิบนี่จะไปเหมือน
แต่ว่าคน เพราะว่าคนทำเนี่ยมันจะไม่ค่อย
จะเอาจะเอาเสียงมาวัดไม่ได้
นกกระจอกเทศได้ไง
ขนาดลูกดาบมาไกลยังพูดค่อยๆ มาดูตัวใหญ่แท้
ค่อยเหรอ ผมเสียงดังที่สุดในรถเลยเนี่ย
ที่บ้านกินยังครับ
แม่นบ่
กินตามใจ
ผมนะผมพูดจนเสียงแตกคอแตกคอมันมืดดุน
กล้วยกล้วยแตกเยอะไหม
เออ
แสบแล้ว
ครับ
<coughs> ถ้าถามจะจะว่าอะไรไหมเนี่ย
ถามอีหยังถามมาโลด
ถามได้บ่
ต้นสองต้น
ได้
พอกินหน่อหวายเราคิดถึงลุงที่ไปหาหวายแล้วเขาเป็นไงมั่งเนี่ย
ดินผมก็
โอ้ชื่อชื่ออยู่
ไม่เจอเลย
ยังหาไม่เจอครับ
บ่ได้มีวี่แววเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
ไผ่ขึ้น
ยังหาเขาไม่เจอ
อ้าวเหรอ
ไผ่ออกแล้ว น่าจะเริ่ม
เออ
เขาก็เขาก็ยุติการหาแล้วค่ะ
ได้แล้วมั้ง
อ้าวเหรอ
ตอนแรกปลูกอะไรไม่ได้เลย ทีนี้ปลูกได้ต้นไผ่
ผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เราต้องยุติครับ
ไม่เจอเลยนะ
เพราะหาไม่เจอครับ
ค้นกี่วัน
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ค้นกี่วัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่แล้วแล้ว แล้วตกลง